เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ One Piece Final Saga and คุยกันหลังอ่าน One Piece มังงะตอนล่าสุด 1072 นะครับขอยกประเด็นการต่อสู้กันสุดเท่ของคู่นี้มาพูดคุยกันหน่อยละกันนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่าง CP Aegis Zero หน้าใหม่ไฟแรงคาคุกับพลังผลปีศาจสายโซอนผลอุชิอุชิโมเดลยีราฟร่าง Awakening นะครับหรือร่างตื่นสุดแกร่งพร้อมอาภรณ์เทพสีดำคลุมตัวนะครับเจอกับลูกรักอาจารย์โอดะนะครับอย่างเออิจิโร่โซโล คือแค่พูดอย่างนี้เนี่ยเราก็พอจะคาดเดารูปการออกอยู่แล้วนะครับคงจะไม่มีใครจะไปคาดหวังว่าคาคุจะสามารถทำอะไรโซโลในร่างปัจจุบันได้อยู่แล้วแต่ทีนี้สิ่งที่เราสนใจนะครับนั่นก็คือการนำเสนอในเรื่องนะครับว่าเขาจะนำเสนอให้เราอ่านกันยังไงได้น่าสนใจและก็สนุกซึ่งผมบอกเลยว่าหลังจากที่อ่านแล้วเนี่ยเอาไปเต็มล้านนะครับผมคือต้องขอเกริ่นก่อนตอนต้นนิดนึงนะครับว่าในระหว่างเนี้ยผมกำลังทำคลิปเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในวันพีซอยู่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครเก่าๆนั่นแหละครับแต่มันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับตอนใหม่ๆผมก็ย้อนอ่านเก็บรายละเอียดตอนใหม่ๆนะครับจนตอนที่อ่านตอนล่าสุดเนี่ยอ่านใหม่อีกรอบแล้วมีความรู้สึกแวบหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวว่าเฮ้ย คาคุนี่มันก็เจ๋งดีนะ มันเป็นคนที่โชว์การระเบิดพลังผลปีศาจร่างตื่นในตอนที่ 1072 แล้วมันก็โชว์พลังผลปีศาจร่างหลับในตอนเดียวกัน เป็นคาคุที่เกือบเคยได้นอนคาคุกมาทีนึงและได้ดิบได้ดีก็เลยมาคาที่อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นความรู้สึกในการอยากทำคลิปพูดคุยเรื่องนี้นี่ก็พุ่งทะยานเลยนะครับเกี่ยวกับคาคุเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลิปสดุดีกันเลยดีกว่าก็เลยมานั่งทำคลิปเรื่องนี้ก่อนเลย ในส่วนนี้คือต้องบอกว่าใน One Piece ภาค NES Lobby นะครับเราได้เห็นการต่อสู้สุดมันและก็ระห่ำมากๆระหว่างคาคุแห่ง CP9 นะครับกับโลโลโนอาโซโลที่ในตอนนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูสีเลยนะครับเลือดสาดกระเซ็นแล้วก็มีฉากเท่ๆปนฮาเยอะมากรวมไปถึงการโชว์วาทศิลป์ของโซโลนะครับที่เคยได้รับคำชมจากยอดนักฆ่าดัสบอเนสหรือมิสเตอร์วันแห่งบาร็อกเวิร์กมาว่าต้องขอยอมรับว่าปากแกมันคมบาดใจดีจริงๆซึ่งก็จริงนะครับเพราะว่าโซโลเนี่ยมักจะโชว์ฝีปากที่มันคมกริบอยู่เสมอๆอย่างในตอนที่สู้กันครั้งนู้นเนี่ยนะครับตอนที่มาเจอหน้ากันอีกครั้งที่ NS Lobby ก่อนสู้ตัดสินเนี่ยคาคุมันทักว่าอ้าวชักดาบออกมารอเลยเหรอแล้วโซโลก็บอกว่าเพราะดาบครวญครางว่าอยากลิ้มรสเลือดนะสิโอ้โหทั้งเท่ทั้งดูโหด หรืออย่างตอนที่คาคุสู้แพ้และนอนแง่วแล้วก็บอกว่าโหนี่กะว่าจบนี่แล้วจะเลิกอาชีพนักฆ่าและแท้ๆเชียวโซโลก็บอกเอ้าก็ไปอยู่สวนสัตว์ก็ได้นี่อะไรแบบนี้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับตอนที่คาคุโชว์ร่างตื่นสุดแกร่งให้เห็นบลูก็ตกใจนะครับว่านี่มันอะไรกันนะครับแต่โซโลก็บอกว่าน่าจะเป็นยีราฟนะแต่ว่าดูต่างจากเมื่อก่อนนิดหน่อยเอาเหอะฟันไปก็เป็นศพเหมือนกันหมดแล้วโอ้โหแม่เจ้าแล้ว moment ตอนเจอกันบนเรือเนี่ยในภาค Water 7 นะครับตอนนั้นเนี่ยโซโลหลับอุตุอยู่บนเรือ Going Merry แล้วเจอคาคุนะครับกำลังมาเช็คสภาพเรือเพื่อดูว่ามันจะต้องซ่อมตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ตอนนั้นโซโลที่กำลังง่วงๆอยู่นะครับเห็นจมูกแวบๆเนี่ยก็นึกว่าอุซปแล้วสักพักก็ตกใจตื่นนะครับว่าเอ็งเป็นใครกันวะเนี่ยเฮ้ยจู่ๆก็มายงโยยงหยกอยู่บนเรือซึ่ง ในตอนนั้นเน่ยเป็น moment การเจอกันครั้งแรกระหว่างโซโลกับคาคุนะครับมาที่ภาคเกาะเอกเฮดรอบนี้นะครับตอนที่เจอกันก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตอนที่โซโลนะครับนอนหลับอุตุอยู่บนเรือเท้าสั้นซันนี่นะครับหลับอีกแล้วส่วนคาคุมาคราวนี้เนี่ยไม่ได้มาเช็คสภาพแล้วแต่ว่าจะมาพังเรือให้หมดสภาพนะครับโดยการใช้ท่าเท้าวายุเฉือนสะบั้นที่รุนแรงมากๆซึ่งเห็นก็รู้ว่ายกระดับจากเดิมมากแค่ไหนแต่ว่าโซโลที่หลับอยู่เนี่ยก็งัวเงียขึ้นมาแล้วก็ฟันทิ้งแบบสบายๆนะครับแล้วก็บ่นว่าใครมากวนตอนคนกำลังจะนอนวะเฮ้ยและคาคุนี่คือตกใจมากแบบ2เด้งเลยนะครับเด้งแรกคือเฮ้ยเท้าวายุแม่งโดนฟันสบายๆกับอีกเด้งหนึ่งคือนี่มันโลโลโนอานี่นาซีนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าความเท่ของโซโลนี่คือทะลุหลอดเลยพ่อเอ้ยครั้งแรกที่อ่านตอนนั้นคือขนลุกเลยว่าโอ้โห moment นี่อวยโซโลกันสุดๆเลยนะครับออกมาแต่ละฉากแต่ละ moment นี่มันเท่บาดใจตลอดเลยเว้ยพ่อหนุ่มคนนี้ ซึ่ง moment ของคนเพิ่งตื่นนอนมานะครับแล้วก็รับการโจมตีที่แรงขนาดนั้นด้วยท่าทีที่นิ่งปนงัวเงียแต่ว่าคือปัดการโจมตีได้แบบสบายๆเนี่ยรู้ถึงความแข็งแกร่งที่พวกเขาเนี่ยแกร่งขึ้นหลังจากที่ผ่านคู่ต่อสู้สุดโหดมานักต่อนักจริงๆแต่คนที่ไม่รู้เนี่ยก็น่าจะเป็นพี่คาคุเรานะครับด้วยความที่เข้าใจว่ายังไงมันต้องเก่งขึ้นกันอยู่แล้ว แต่ทางฝั่งคาคุเองนั้นเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจอย่างเปี่ยมล้นนะครับเนื่องจากว่าตอนที่ได้สู้กันครั้งก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกได้ว่าสูสีนะครับไม่ได้ถือว่าชนะขาดลอยหรือว่าห่างชั้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยคาคุเขาสามารถฝึกจนปลดล็อกพลังผลปีศาจแล้วก็เข้าสู่ร่างอเวกได้นะครับถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆเพราะว่าตัวของคาคุเนี่ยเพิ่งกินผลปีศาจไปในตอนภาค NS Lobby เลยนะครับที่เขานั่งปอกกล้วยกินนั่นแหละ ได้พลังผลปีศาจมาใช้แล้วก็ใช้ในการต่อสู้จริงแล้วก็แพ้เลย <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มุ่งมั่นนะครับฝึกฝนจนสามารถไปสู่ขั้นพลังขั้นตื่นได้ซึ่งเป็นการตื่นในรูปแบบที่ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการตื่นแบบที่โดนสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยครอบงำตัวตนไปแบบไอ้พวกผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนขั้นตื่นในคุกอิมเพลดาวอันนั้นมันก็จะคนละแบบกันอันนี้ถือว่าคาคุเนี่ยเก่งมากในระดับหนึ่งเลย ซึ่งแน่นอนว่าพลังสายโซโอนขั้นตื่นพวกนี้เนี่ยพลังกายพื้นฐานเนี่ยจะถูกยกระดับให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันรวมไปถึงการฟื้นตัวระดับสุดยอดที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของสายนี่เลยดังนั้นเนี่ยโอ้โหเขาเป็นผู้ใช้วิชาในการต่อสู้6รูปแบบอยู่แล้วมันเน้นการต่อสู้ทางกายภาพแล้วก็ท่วงท่าอะไรพวกนี้เนี่ยเหมือนค่าพลังต่างๆเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นมากเขาก็ต้องมีความมั่นใจเปี่ยมล้นสิครับประมาณว่าเราเคยดวลกับคู่ต่อสู้คนหนึ่งและเราแพ้ไปแบบที่ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น เวลาผ่านไปนะครับระหว่างนั้นเราหมั่นฝึกฝนฝีมือจนเราบรรลุไปถึงระดับที่มันเหนือชั้นมากๆหรือในจินตนาการเราอาจจะถือว่าเป็นขีดสุดของสายพลังแล้วก็ว่าได้นะครับแล้ว เราไปเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิมที่เราเคยแพ้มาเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีโมเมนต์ความรู้สึกประมาณว่าโอ้โหได้เวลาแก้มือแล้วมึงเจอกูแน่ คราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วฉันแข็งแกร่งขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับคาคุเนี่ยก็คือเขาหารู้ไหมว่าหากตัวของเขานะครับกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด300กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วนสายระดับฝีมือเนี่ยมันมีชายหัวเขียวคนหนึ่งเนี่ยมันกำลังเดินด้วยความเร็ว400กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยที่ยังไม่ได้ออกแรงวิ่งด้วยนะ เพียงแต่อาจจะเดินฉีกไปทางอื่นเฉยๆเพราะว่าเขาหลงทางนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามระยะห่างและก็ speed ในการก้าวหน้าเนี่ยมันเห็นชัดกันอยู่แล้ว ยิ่งนานวันเข้าเนี่ยระยะห่างมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อให้ไล่ตามยังไงเนี่ยมันก็ไล่กันไม่ทันหรอกเคสของคาคุกับโซโลเนี่ยถือว่าชัดเจนนะครับอันนี้อาจจะรู้สึกเหมือนผมทำคลิปมาอวยโซโลอีกแล้วเหรอซึ่งก็จริงนะฮะวะนี่ตั้งแต่เปิดช่อง GDZ OP มานี่โอ้โหหลายเดือนนะครับเราไม่มีคลิปอวยโซโลเลยนะเนี่ยจนข้ามปีแล้วเนี่ย ทั้งที่ใน gladiuz kb นะครับในภาควานุคุนินี่เรียกได้ว่ามีคลิปที่พูดถึงโมเมนต์การอวยโซโลในเรื่องนี้เยอะนะครับหลายคลิปเลยเพราะว่าอย่างว่านะครับเขาเป็นลูกรัก ซึ่งถึงจะเรียกแบบเต็มปากว่าอวยไม่ได้เพราะเรามีทั้งขยี้แล้วก็แซวแต่ว่าหลักๆมันก็คืออวยนั่นแหละ อ่ะกลับมาที่คาคุ and โซโลต่อนะครับ เรื่องความมั่นใจของคาคุที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ตามที่เห็นในเรื่องเลยนะครับต่อจากที่โซโลบอกว่าเอาเหอะฟันไปมันก็เป็นศพเหมือนกันเห็นไหมครับว่าคาคุเนี่ยมันกระหยิ่มยิ้มย่องลำพองพลางบอกว่าแน่ใจหรือว่าจะฟันเข้านะ นั่นก็คือตอนที่เขาปลดพลังร่าง awake มาแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้ลองเอาพลังไปใช้ต่อสู้จริงมาหลายสมรภูมิอยู่นะครับจากในภารกิจของ CP0 แล้วเกิดความรู้สึกว่าแหมกูนี่มันเก่งเหลือเกินยังไม่เคยโดนอะไรที่มันแรงถึงใจมาก่อนนะครับโมเมนต์นี้เนี่ยนึกถึงไคโดนะครับที่ยังไม่ได้เจอเพลงดาบของโซโลแบบถึงพริกถึงขิง ทีนี้พอในศึกการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะนะครับมีโมเมนต์ที่ไคโดเนี่ยได้เจอท่าอาชูล่าฟันเข้าไปเต็มๆนะครับฝากรอยแผลเข้าไปนี่ถึงกับร้องอาร์คเจ็บมากทั้งที่แกร่งขนาดนั้นเนี่ยมันยังฟันเข้าอย่าว่าแต่ฟันเข้า ด้วยพลังทำลายล้างของดาบเอ็นมะด้วยนะครับอีตอนที่ฟันแบบอัดพลังแล้วเนี่ยและตอนนั้นที่ป้าบิ๊กมัมตะโกนบอกไคโดให้หลบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าอันนั้นเนี่ยก็คิดว่าไคโดน่าจะกระอักอยู่นะครับถ้าโดนเต็มๆเนี่ยที่สำคัญนะครับแม้แต่เผ่าลูนาเลียที่มีผิวหนังสุดแกร่งและก็ทนได้ทุกสถานการณ์เนี่ยโซโลก็คือเคยฟาดฟันกันมาแล้ว ผ่านคู่ต่อสู้ระดับนั้นมาแล้วดังนั้นเนี่ยฝั่งคนอ่านแบบเราๆที่เห็นว่า โซโลมันเจอกับคนนู้นคนนี้แล้วมันเก่งขึ้นมากขนาดไหนมีปลดล็อกอาวุธปลดล็อกพลังอะไรมาบ้างเนี่ยเราเห็นแบบนั้นก็จะรู้สึกยิ้มมุมปากนะครับว่าคาคุ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยอันนี้เนี่ยมันเป็น moment ที่เขาจงใจให้คนอ่านรู้สึกแบบนี้นะครับซึ่งเป็นความรู้สึกที่แบบเราอ่านแล้วเรารู้สึกดีอ่ะ แล้วตอนที่คาคุเนี่ยใช้จมูกฮาคิพิฆาตฟาดใส่โซโลนะครับด้วยท่าโจมตีใหม่อย่างคิรินแมนไจโร่หรือมนุษย์ยีราฟควงสว่านคือมันเป็นท่ายกระดับอีกขั้นของคิริมันจาโร่เดิมนะครับโซโลเนี่ยก็รับมือได้แบบสีหน้าไม่เปลี่ยนพร้อมบ่นว่าไอ้ตัวยาวๆยึกยือแบบนี้นี่ที่วาโนคุนิฉันสู้มาเยอะจนเอียนแล้ววุ้ยแล้วก็ซัดคาคุกระเด็นไปซึ่งในที่นี้เราจะเห็นว่า คาคุมันก็สมกับที่มันมั่นใจนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าก็ยังลุกขึ้นมาสู้แบบคึกคักได้นะครับเขายังรู้สึกสนุกกับการต่อสู้อยู่จนกว่าจะได้เจอกับเพลงดาบของโซโลสักกระบวนท่าหนึ่งจริงๆนั่นแหละแต่ทีนี้ผิดคาดครับแม่ยังไม่ทันได้เห็นโซโลโชว์โหดอะไรแล้วคาคุร่วงลงไปอะไรแบบนี้เลยปรากฏว่าคาคุในร่างตื่นนี่อาจจะคึกเกินไปหน่อยนะครับมาดามสตุสซี่ที่มาด้วยกันในตอนแรกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มทำการเคลื่อนไหวนะครับก็กระทำการบางอย่างที่คนรอบๆเนี่ยคาดไม่ถึง คือเดินมางับที่คอของคาคุนะครับพอดูดคอเสร็จแล้วคาคุเขาก็หลับไปซึ่งรายต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นลุจจิที่กำลังยืนตะลึงอยู่ตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็จะถือได้ว่าเป็นการปิดฉากการต่อสู้ rematch ในความทรงจำของคนอ่านไปประมาณเท่านี้นะครับ กรณีเดียวกับลุจจิเลยก็คือทั้งคาคุและลุจจิเนี่ยเหมือนจะมาแบบพอเป็นน้ำจิ้มนะครับให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครแล้วก็กลบมันด้วยพัฒนาการของฝั่งตัวเอกที่พัฒนามากกว่าให้เราได้เกิดการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็นึกย้อนไปถึงตอนก่อนๆนู้นในภาคเก่าๆซึ่งอาจารย์โอดะแกก็จงใจวาด moment หรือว่าฉากบางฉากให้มันมี pattern คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับดูอย่างของลุจจิปะทะลูฟี่เนี่ยคือช่องต่อช่องเลยที่คิวบูเนี่ยมันเหมือนกันกับในครั้งนั้นแต่ว่าสีหน้ากับสถานการณ์เนี่ยจะต่างกันนะครับทำให้เรารู้สึกว่าหู พวกกลุ่มหมวกฟางนี่คือมาไกลมากๆมันเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ moment แบบนี้ก็ถือว่าเขาใส่มาได้ดีมากๆซึ่งในส่วนของพวก CP0 อย่างคาคุหรือว่าลุจจิเนี่ยนะครับดูๆแล้วหลังจากนี้อาจจะไม่ได้มาต่อสู้โชว์ซีนกับพวกตัวเอกเราโดยที่มีโควต้าหลายหน้ากระดาษแบบนี้แล้วล่ะถ้าจะมีบทอีกก็น่าจะมีในรูปแบบอื่นแทนนะครับบนเกาะ ส่วนเมื่อกี้ขอขยายความเพิ่มนิดนึงนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวสักพักลุจจิมาก็หลับเป็นรายต่อไปเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ปรามาสหรือว่าดูถูกว่าเฮ้ยลุจจิมันอ่อนหัดหรือว่าเก่งไม่เท่าสตุสซี่นะครับคือเก่งอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ผมอวยตัวละครแบบบึ้มบึ้มน่ะคือลืนน่ะเฉยๆนะฮะดังนั้นเนี่ยผมจะมองข้ามคาคุกับลุจจิไปเลยแล้วก็อวยสตุสซี่ว่านางจะต้องเก่งมากและคิดว่าแกไม่รอดแน่ CP0 ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่ที่รอดจากแสงสีฟ้าได้ทุกสถานการณ์นี่ก็ต้อง Optis กับแว่นรุ่นใหม่ที่ใช้ระบบ laser cut ด้วยเครื่อง CNC มีระบบสั่งการ G-Code Programming แบบเดียวกับ part เครื่องบินเครื่องมือแพทย์ไปจนถึงรถซุปเปอร์คาร์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากว่า 5,000 นาโนเมตร เกรดชิ้นงานสวยคมชมได้ยันข้อต่อเพราะมีกลไกพิเศษหมดปัญหาน็อตหลวมสวมใส่สบาย สั่งตัดแว่นสายตาได้ด้วยที่เพจ Optis แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีก 100 บาทได้อีกต่างหาก และก่อนที่เราจะจากคาคุกันไปนะครับ ก็ขอเอาแบบร่างก่อนที่จะมาเป็นคาคุของอาจารย์โอดะนะครับ ที่แกเคยลงไว้ในหนังสือ One Piece Green มาให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าตัวละครอย่างคาคุเนี่ย เคยถูกดีไซน์ออกมาให้มันดูเป็นวัยรุ่นเหล่ท่อหล่อเท่คนหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีจมูกเหลี่ยม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเห็นเวอร์ชั่นแรกแล้วมันดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ ต่อให้ตอนแปลงร่างเป็นยีราฟนะครับ แล้วมันจะมีจมูกเหลี่ยมสมชื่อคาคุที่แปลว่าเหลี่ยมหรือมุมเนี่ย ก็สู้ให้มันมีจมูกเหลี่ยมมาตั้งแต่ร่างคนเลยเนี่ย ความน่าจดจำมันต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งก็จริง ดีไซน์ที่ใช้จริงในเรื่องเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้มันดูน่าจดจำกว่านะครับ ขนาดที่ว่าโผล่มามีบทในภาคปัจจุบันเนี่ยมันมาไม่เยอะนะครับ แต่ว่าทุกคนจดจำเขาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น moment ตอนที่โดนสตุสซี่แกล้งตอนแรก ๆ ที่เข้ามาในเกาะนะครับ หรือว่าการเป็นเจ้าของพลังผลปีศาจผู้ที่ตื่นและหลับในตอนเดียวกันคาคุครับ แต่นั้นสำหรับในวันนี้นะครับ ขอจบหัวข้อสั้นๆ อย่างคาคุร่างตื่น vs โซโลร่างทองไว้แต่เพียงเท่านี้ คือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาใช้กับโซโล เพราะว่าต้องบอกว่าโซโลณปัจจุบันแม่งคือร่างทองจริงๆ ระดับความเอ็นดูของคนเขียนเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะครับ ไว้จะหาโอกาสพูดถึงโซโลกับซันจิ2เพื่อนรักในมุมพูดคุยสนุกๆกันสักคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอดนะครับทั้งในราคาขั้นต่ำคือ 20 บาทนะครับแล้วก็ราคาขั้นสูงคือเป็นร้อยเลยละพี่รวมไปถึงการ support ระดับสูงสุดนะครับแบบสูงที่สุดอย่าง 300% End Credit นะครับซึ่งเราจะขอนำรายนามของเหล่าเสาหลักช่อง GDZ OP นะครับขึ้นมาแสดงความขอบคุณบนหอกิตติยศนะครับหรือ Hall of Fame โดยในที่นี้นะครับรู้สึกว่าระบบการชำระเงินใน YouTube นี่คือคนที่ใช้ iPod iPad iPhone นี่หรือแบบพวกฝั่ง Apple iOS อะไรพวกนี้นี่คือมันใช้ระบบสมัครสมาชิกไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอการชำระเงินนี่มันเป็นของ Google Play Store YouTube ก็ของ Google แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแบบในกดลิงก์เนี่ยมันจะสมัครได้หรือเปล่า อันนี้เห็นมีแต่คนสอบถามเข้ามาและเราก็ไม่เคยใช้ iPhone ซะด้วยสิแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับการ support แบบไม่เสียเงินแม้แต่แดงเดียวอย่างการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อสร้างสีสันให้กับคลิปเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยเหลือช่องเราได้อยู่ดีนะครับสุดท้ายนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันนะครับฝันดีทุกคนครับผม